สวัสดีครับนะวันนี้ก็พบกับเราอีกแล้วนะครับกับ NNY Air Service นะครับวันนี้ก็ มีเรื่องราวนะดีๆ นะครับมาจะพูดให้ฟังอีกแล้วนะครับก็คือว่าจริงๆมันก็ทำไปหลาย EP แล้วนะ จริงๆก็ทำไปหลาย EP แล้วทำไปเยอะมากวิดีโอก็เดี๋ยวเราจะเริ่มต้น EP นี้เป็น EP 1 แล้วกันนะครับวันนี้เป็น EP 1 แล้วกันวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของไอ้เจ้าตัวนี้นะ รีโมทแอร์นะครับมารีโมทแอร์ ซึ่งทำไมเราถึงต้องพูดถึงตัวนี้นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะหลายๆคนเนี่ย ใช้รีโมทไม่เป็นนะ เอาจริงๆนะใช้รีโมทไม่เป็นนะ แอร์แต่ละอย่างเนี่ยมันถ้าจะให้เย็นเนี่ย คุณควรที่จะต้องใช้รีโมทให้เป็น นะครับนะคุณควรที่ใช้รีโมทให้เป็นอันดับแรกเลยที่เราจะพูดวันนี้ก็เรื่องของตัว ที่เรียกว่าโหมดนะโหมด นะในตัวรีโมทแอร์เนี่ยนะมันจะมีทั้งหมด 3 โหมดหลักๆ3โหมดหลักๆเลยนะ โหมดแรกคือโหมดพัดลม โหมดพัดลมเนี่ยมันก็จะเปิดแค่พัดลมอย่างเดียวนะก็จะไม่เย็นนะครับก็จะมีแต่ลมอย่างเดียว โหมดที่2คือโหมด cool คือโหมดทำความเย็นนั่นแหละ นะครับโหมดทำความเย็นนั่นแหละแล้วก็โหมดที่3คือโหมด dry โหมด dry นะครับโหมดพวกเนี้ย นะ เชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยยังใช้งานกันไม่เป็นเลยนะครับแต่ละคนเนี่ยใช้งานกันไม่เป็นเลยบางทีเนี่ยเราไปล้างแอร์ให้ลูกค้าเนี่ย บางทียังเห็นลูกค้าเนี่ยเปิดโหมด dry ไว้เลย นะครับนะ ก็น่าจะยังไม่เข้าใจนะครับก็น่าจะยังไม่เข้าใจกับการใช้งานโหมดต่างๆนะครับซึ่งอ่ะเราจะพูดถึงแค่2โหมดก่อนนะ2โหมดก่อนนะไอโหมดพัดลมเนี่ยมันปกติอยู่แล้วเราจะพูดถึงโหมด cool กับโหมด dry นะเพราะ2โหมดเนี้ย นะเพราะ2โหมดเนี้ยมันมีความหมายยังไงนะครับ นะคือโหมดแรกก็คือโหมด cool โหมด cool คือโหมดเย็นนะโหมดทำความเย็นนะครับไอโหมดทำความเย็นเนี่ยนะไอโหมดทำความเย็นที่มันจะเป็นรูปเหมือนกับ น้ำแข็งอะเป็นรูปเหมือนน้ำแข็งอะนะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะเป็นรูปเหมือนน้ำแข็งนะแบบเนี้ยมันจะเป็นโหมดเหมือนกับว่ามันจะทำความเย็นในห้องอย่างเดียวสมมติว่าเราตั้งห้องในห้องเนี่ยไว้25 องศานะเซนเซอร์เนี่ยมันจะจับความเย็นที่25 องศาอย่างเดียวเลยนะครับโหมดนี้ก็คือโหมดจับความเย็นในห้องอย่างเดียวเลยไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับ นะโหมดนี้จะตั้งตาม set point ที่เรา set point ไว้ก็หมายถึงว่าเราตั้งอุณหภูมิห้องไว้26 27 28อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะทำตามอุณหภูมิในห้องเลย นะก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้นะครับส่วนเรื่องของความเย็นอะไรนี่ก็แล้วแต่คนชอบเลยว่าบางคนขี้ร้อนขี้หนาวก็เปิดไปตามนั้นเลยโหมดที่2ก็คือ โหมด dry โหมด dry เนี่ยนะโหมดเนี้ยถ้าคนใช้เป็นนะ ห้องเนี่ยจะเย็นฉ่ำมากนะครับห้องมันจะเย็นฉ่ำเลยแหละนะแล้วก็จะประหยัดไฟด้วยนะครับนะแล้วก็จะประหยัดไฟด้วยนะครับคือเป็นโหมดไล่ความชื้นนะเป็นโหมดไล่ความชื้นมันจะไล่ความชื้นออกจากในห้องนะครับความชื้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหนึ่ง บ้านที่ติดแอร์แล้วอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในสวนอยู่ในป่าอยู่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ช่วงกลางคืนเนี่ยช่วงมืดๆเนี่ย มันมีความชื้นในอากาศสูงนะมีความชื้นในอากาศสูงนะซึ่งจริงๆตาเรามองไม่เห็นหรอกนะมันจะมีความชื้นในอากาศสูง นะครับ ตัวเนี้ยไอตัวไล่ความชื้นเนี่ยตัวเนี้ยโหมด dry ตัวเนี้ยมันจะคอยไล่ความชื้นในห้องออกไป นะไล่ความชื้นในห้องออกไปเพื่อที่จะทำให้ห้องมันเย็น นะครับนะความชื้นนี่ก็ลองไป search ดูนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเพราะปกติอะระหว่างความเย็นกับความชื้นอะมันมาด้วยกัน อยู่ที่เราจะไล่ตัวใดตัวหนึ่งออกนะครับนะเหมือนถ้าพูดง่ายๆเหมือนเรา อะไรอะ เพาะเห็ดอะ ใช่ไหมเห็ดอะ มันจะมีเรื่องของอุณหภูมิกับความชื้นนะเราต้องควบคุมอุณหภูมิกับความชื้นใช่ไหม นั่นแหละเหมือนกัน นะ เราถ้าในห้องเราเนี่ยมีความชื้นสูงเนี่ยเราก็ต้องควบคุมความชื้นนะอย่าให้ห้องมันเยอะนะครับนะถ้าความชื้นมันสูงมันจะไม่เย็นนะมันตัวมันก็จะแบบเหมือนจะออกเหนียวๆว่ามีน้ำเนี่ยอย่างเช่นว่าช่วงฝนตกเลย ฝนตกหนักๆเนี่ย ห้องเนี่ยจะเกิดความชื้นนะเพราะมันจะมีความชื้นจากฝนน้ำ ละอองน้ำที่ว่าเราไม่เห็นอะเข้ามานะครับมันจะมีความชื้นอยู่เนี่ยถ้าช่วงฝนตกอะแล้วเราเปิดโหมดเนี่ย จะทำให้ห้องเราอะเย็นฉ่ำเลยเย็นฉ่ำมากเลยแล้วก็ประหยัดไฟด้วยนะโหมดนี้นะแต่เลือกใช้ให้ถูกนะช่วงกลางวันนะครับช่วงกลางวันก็ไปใช้โหมดปกตินะครับโหมดคูลปกตินะไม่ใช่ช่วงกลางวันคุณก็ไปเปิดโหมด dry นะมันจะไม่เย็นเอานะ มันจะไม่เย็นเอานะ บอกไว้ก่อนนะหลายที่เห็นไปเปิดโหมดนี้ไว้นะ ก็มันจะมีแค่นี้แหละไม่มีอะไรก็คือใช้ให้ถูกลักษณะนะใช้ให้ถูกลักษณะนะถ้าจะให้ดีเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นบางที่เนี่ยที่เขาซีเรียสจริงๆเขาก็จะมีนาฬิกาจับ เกี่ยวกับเรื่องของความชื้นความเย็นความชื้นเลยว่าตอนนี้ความเย็นในห้องเท่าไหร่นะมีความชื้นสะสมในห้องเท่าไหร่เนี่ยพวกเนี้ย นะมันก็จะช่วยเราได้นะมันก็จะมีค่ามาตรฐานอยู่ว่าความชื้นในห้องเนี่ยไม่เกินเท่าไหร่อะไรไง ซึ่งถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยมันจะมีเครื่องสำหรับ ดูดความชื้นต่างหากเลยนะ เป็นมีเครื่องสำหรับไล่ความชื้นในห้องต่างหากเลยนะติดอีกเครื่องหนึ่งนะมันจะทำให้ห้องเนี่ย เย็นเร็วมากนะเพราะมันจะไล่ความชื้นออกไปนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้อีกอย่างหนึ่งเจอบ่อยมาก โหมดพัดลมนะ โหมดพัดลมของแอร์นะครับพยายามนะครับ พยายามเปิดเป็น auto นะครับนะพยายามเปิดเป็น auto อย่าไปเปิดเบอร์1ไว้ นะครับซึ่งหลายที่เนี่ยไปนี่มันเปิดเบอร์1ไว้ตลอดเลยส่วนมากนะเปิดเบอร์1เบอร์2ไว้นะครับไม่ยอมเปิด auto ที่พอพันนี้พอไม่ยอมเปิด auto เนี่ย มันก็ไม่เย็นนะครับ ที่มันไม่เย็นเพราะว่า แอร์เนี่ย นะพัดลมเนี่ยมันเบาใช่ไหมแล้วอากาศข้างนอกมันร้อนขึ้นใช่ไหม ทีนี้ว่าเราเปิดพัดลมเบาเนี่ยความเย็นที่มันดึงออกมาจากแอร์เนี่ยมันดึงออกมาได้น้อย ความร้อนมันเยอะกว่าทีนี้มันก็ไม่ชนะกันแล้วนะครับ ตัวแอร์เนี่ยมันไม่ชนะกับความร้อนทีนี้มันก็ร้อน นะครับนะถ้าเราเปิดโหมด auto ไว้นะ พอห้องมันเริ่มร้อนนะพัดลม ตัวพัดลมน่ะมันจะคอยปรับรอบขึ้นให้นะตามความร้อนยิ่งร้อนก็พัดลมก็เพิ่มเบอร์ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะแต่พอห้องเริ่มเย็นปุ๊บมันก็จะค่อยๆลดรอบลงมานะครับนะลดรอบลงมานะครับสำคัญเลยคือ Air Inverter นะครับนะพยายามเปิดเป็นระบบ auto ไว้นะครับพยายามเปิดเป็นระบบ auto ไว้เพราะว่า Air In เนี่ยถ้าเราไม่เปิดตัวนี้ไว้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมถ้าเราเปิดเบอร์1ไว้ใช่ไหมพอห้องมันเริ่มร้อนปุ๊บไอตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันจะคอยเร่งรอบ นะเหมือนกับว่าเซ็นเซอร์ในห้องเนี่ยมันจับได้แล้วว่าตอนนี้ห้องเริ่มร้อนแล้วนะแต่เรายังเปิดพัดลมเบอร์1อยู่ พัดลมมันก็ ดึงความเย็นออกมาไม่ได้ใช่ไหม ไอเซ็นเซอร์มันจับได้ว่าห้องมันร้อนมันก็ไปสั่งให้ตัวคอมเพรสเซอร์ boost รอบขึ้นมานะทีนี้มันจะเริ่มกินไฟหนักแหละมันก็จะ boost รอบขึ้นมาเพราะว่าทำความเย็นในห้องไม่ได้สักทีนะเนี่ยมันก็ไม่ balance กันนะครับก็พยายามพัดลมเนี่ยพยายามตั้งเป็นโหมด auto ไว้นะครับพยายามตั้งเป็นโหมด auto ไว้นะครับโอเค ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็แค่มาพูดคุยเฉยๆนะครับก็เดี๋ยวว่างๆก็จะทำเป็นคลิปเหมือนกับ พูดคุย นะสาระนู่นนี้นั่นเกี่ยวกับแอร์ไปเรื่อยๆนะครับนะก็ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับแอร์หรือว่าอะไรเงี้ยก็ ไปคอมเมนต์ หรือถามในเพจไว้เลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีเวลานะครับเราก็จะเอาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังนะครับเกี่ยวกับแอร์วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เรื่องรีโมทนะจริงๆมันไม่ใช่เรื่อง ไกลตัวนะมันเป็นเรื่องใกล้ๆตัวนะเป็นเรื่องใกล้ๆตัวนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ